แค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคุณก็สามารถมีเงิน หนึ่งล้านบาทได้ในบั้นปลายนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Wealth Secret เคล็ดไม่ลับเพื่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืนครับ แน่นอนครับว่าทุกคนนะครับที่วางแผนเป้าหมายทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นกลางหรือยาวนะครับหลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าอยากจะจับเงินหนึ่งล้านบาทแรกได้นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากและเป็นไปไม่ได้ครับแต่วันนี้ฮะ Wealth Secret และเพชรนะครับจะมานำเคล็ดลับดีๆครับมาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีเงินหนึ่งล้านบาทแรกนะครับต้องทำอย่างไรครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าเราจะมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปกันทำไมนะครับบอกเลยครับว่าในวันที่คุณเกษียณอายุนะครับหรือวันที่คุณไม่มีรายได้เนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องอยู่ต่อไปนะเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับคุณจะเอารายได้หรือเงินจากไหนเนี่ยเอามาใช้ล่ะคุณจะรอให้รัฐบาลช่วยเหลือเหรอคุณจะรอให้ลูกหลานมาช่วยเหรอครับโอ้โหบอกเลยฮะยากเพราะฉะนั้นตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนฮะคุณควรจะเก็บเงินเพื่อตัวคุณเองครับเพชรก็เลยไปทำ research นะฮะกับทีมงานว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินก้อนที่เราควรจะต้องมีเก็บหลังจากวันเราเกษียณเนี่ยเราควรจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่มันก็เป็นตัวเลขครับว่าเราควรจะมีเงินเก็บสักประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทนะครับฟังมาณขนาดนี้หลายๆคนคงอาจจะท้อนะครับว่าโอ้ยไหนตอนต้นคลิปบอกว่าหาให้ได้ล้านบาทแรกก่อนไงทำไมไปไปมาๆเราต้องเก็บเกษียณให้ได้ สามถึงห้า ล้านบาทแต่บอกก่อนครับไม่เป็นไรครับเพราะทุกครั้งเนี่ยที่เราจะมีเงินหลักล้านได้เนี่ยมันมักจะมาจากก้าวแรกเสมอนั่นก็คือว่าจะทำยังไงก่อนล่ะให้เรามีเงินล้านบาทแรกนะครับเพื่อที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงเป้าหมายในวันที่เราเกษียณได้นั่นเองครับ ข้อแรกเลยนะครับปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของเงินต้นนะครับ หรือว่าเงินเติมเพราะใครหลายคนก็เถียงว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้นะครับเงินในกระเป๋าแทบไม่มีเลยเงินต้นจะเอาที่ไหนมาไม่เป็นไรครับคุณลองมองไปข้างหน้าว่าคุณมีเงินเติมต่อเดือนเท่าไหร่อาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอันนี้ไม่สำคัญแต่ถ้าคุณมีเงินต้นหรือเงินเติมนะไปเรื่อยๆในอนาคต ยี่สิบถึงสามสิบ ปีบอกเลยว่าคุณผ่านข้อนี้แล้วปัจจัยที่สองนะครับก็คือในเรื่องของผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนมีความสำคัญยังไงล่ะครับจะบอกอย่างนี้แล้วกันครับถ้าคุณต่อให้คุณเก็บเงินเยอะมากๆนะครับแต่เก็บเงินเนี่ยเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับบอกเลยว่าต่อให้คุณเก็บเงินต้นที่ค่อนข้างเยอะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะการที่เราจะไปถึงเงินล้านบาทแรกได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยยากครับเพราะฉะนั้นการลงทุนหรือผลตอบแทนเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาครับถ้าใครหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณอายุประมาณหลัก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคุณโชคดีมากๆครับเพราะคุณสามารถมีระยะเวลาในการเริ่มต้นลงทุนเนี่ยยาวนานกว่าใครเพื่อนแต่สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอายุ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับเรายังมีอีกสองปัจจัยที่เพชรพูดถึงก่อนหน้านะครับก็คือในเรื่องของเงินเติมหรือเงินต้นนะแล้วก็เรื่องของผลตอบแทนที่เรายังสามารถทำสิ่งเหล่านี้ทั้งสามอย่างเนี่ยให้ถึงเป้าหมายเงินล้านได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตารางคร่าวๆดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วการลงทุนที่ดีเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์หรือรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับอ่ะอย่างนี้สมมุติฐานแล้วกันนะฮะถ้าคนดูทุกคนอยู่อายุเราเริ่มต้นทำงานมาได้สักพักเราเริ่มมีเงินเหลือเก็บนะครับแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคุณก็สามารถมีเงิน หนึ่งล้านบาทได้ในบั้นปลายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณเก็บเงินตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับแล้วคุณลงทุนไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นประจำทุกเดือนนะครับเป็นระยะเวลา สามสิบห้า ปีนะครับในวันที่คุณมีอายุ หกสิบ ปี แล้วคุณมีความสามารถมีความรู้ในเรื่องการลงทุนด้วยนะฮะไปลงทุนในกองทุนรวมผสมได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีเงินหลักล้านบาทแรกได้เลยนะครับแต่กลับกันครับถ้าคุณเป็นคนกล้าเสี่ยงมีความรู้ที่มากขึ้นนะครับคุณไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะมีเงินเกือบ สี่ ล้านเลยแหละครับยินดีด้วยนะครับก็จะตอบโจทย์เป้าหมายที่เราบอกว่าเราควรจะมีเงินเกษียณเนี่ยให้ได้ สามถึงห้า ล้านบาทนะครับแต่ในทางกลับกันครับว่าถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากลงทุนนานขนาดนั้น สามสิบห้า ปีนานไปเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับก็ไปลงทุนในมุมมองที่เสี่ยงมากขึ้นลงทุนในกองทุนรวมหุ้นนะให้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปีนะครับเพียงแค่คุณเก็บเงิน ยี่สิบห้า ปี คุณก็สามารถมีเงิน หนึ่งล้านบาทแรกได้เช่นกันครับแต่หลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยมันก็ยังดูเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเรามี สาม ปัจจัยเนอะระยะเวลาผลตอบแทนแล้วก็เงินต้นจากที่คุณเก็บได้แค่พันบาทคุณก็อาจจะเพิ่มไปเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือว่าหลักหมื่นก็ได้นะครับคิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณเก็บเงินหลักหมื่นได้ทุกๆเดือนนะเป็นระยะเวลา สามสิบ กว่าปีเนี่ยจากที่เงินหลักล้านเนี่ยคุณก็เพิ่มศูนย์ไปตัวครับคุณก็จะมี สิบ ล้านอ่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมแต่ทุกคนทำได้ครับขอเพียงแต่ว่าเรามีวินัยในการเก็บเงินนั่นเองครับ สรุปง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับว่าการที่คุณจะจับเงินล้านได้นะครับมีอยู่ด้วยกัน สาม ปัจจัยครับก็คือเงินต้นหรือเงินเติมนะครับปัจจัยที่สองนะครับก็คือในเรื่องของผลตอบแทนการลงทุนนะครับก็คือเงินของเรานะครับสามารถเอาไปทำงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับข้อสามนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาครับถ้าคุณมีระยะเวลานะครับในการลงทุนไวคุณก็จะได้ผลตอบแทนหรือว่าเงินคุณเนี่ยก็จะมีการทบต้นที่นานมากขึ้นก็จะทำให้คุณนะครับสามารถถึงเป้าหมายทางการเงินได้ดีขึ้นครับแต่แน่นอนครับว่าทั้งสามปัจจัยนะครับมันต้องทำงานร่วมกันมีเงินต้นหรือเงินเติมที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนปัจจัยแรกคุณมาแล้วปัจจัยที่สองคุณพยายามศึกษาหาความรู้ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับว่าทำยังไงล่ะให้เงินของเรามันทำงานดียิ่งขึ้นนะครับปัจจัยสุดท้ายนั่นเองครับอันนี้หลายคนก็คือแน่นอนเริ่มต้นไวฮะก็ดูคลิปนี้ก็ลงมือทำได้เลยเช่นกันครับถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับจากรายการ Wealth Secret นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe YouTube Channel ของ Wealthy Thai ด้วยนะฮะหรือถ้าใครอยากจะอ่านบทความดีๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเพิ่มเติมที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เวลตี้ไทย ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้เพชรและรายการ Wealth Secret เคล็ดไม่ลับเพื่อความมั่งคั่งที่ยั่งยืนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ